สวัสดีทุกคนก่อนเลยนะคะ คือตื่นเช้ามาคือหิว หิวมากๆ ตอนเช้าต้องกินอะไรคะ ต้องกินของที่มีประโยชน์ ใช่ไหม เดี๋ยวไปหยิบอุปกรณ์มาก่อนนะ โยเกิร์ต แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แล้วก็ เราเนี่ยจะมาทำเมนูที่แบบว่า มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมมาโยเกิร์ตโยเกิร์ตจะใช้ไม่ได้ แช่นมอันนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยวเอาไปล้างให้ดูก่อน เผื่อมันกินได้ บางคนสงสัยเอามาล้างเพื่อ นี่นะคะ สิ่งแรกเราจะล้าง ไม่ใช่ด้านนี้ล้างนะ ต้องคว่ำหน้า
เข้าสู่ช่วง เอ เอส เอ็ม อาร์
เหมือนได้กลิ่นคาวๆอ่ะ กินได้ปะเนี่ย แช่มาเสียเปล่า ไม่เอานะ เฮ้ย อ๋อนึกว่าหายไปไหน เฮ้ยอะ เฮ้ยอะตกใจเฮ้ยอะอะไร ดูนี่ แกมันครึ่งลูกแน่เลยอะ แกดูดิ อันนั้นก็ครึ่งลูก ไปไป เราไปทำโยเกิร์ตกันเถอะ ลืมเอาขาตั้งมาด้วย อุ๊ย เย็นว่ะ เอานี้ตั้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะหก นี่นะคะ เมนูทั้งหมด เขาเรียกว่า <coughs> อย่าเรียกว่าเมนูทั้งหมดเถอะ เรียกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้นะ โยเกิร์ต ตัวนี้เอามาทำ ตัวนี้เอามาใส่ให้มันตกแต่งสวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำแข็ง prop ประดับ มีช้อนเอามาใช้เฉยๆ เดี๋ยวกินโยเกิร์ตมันก็ต้องไปซื้อเอาใหม่ คือเนี่ย <coughs> จะพูดเลยเลยนะ คือแบบว่า เราอ่ะอัดคลิปหนึ่งเอาไว้แล้วอ่ะ แต่มันเป็นคลิปที่คล้ายๆกับแบบนี้แหละ แต่นมอ่ะเป็นนมของแท้ ไม่ใช่นมแบบนี้อ่ะ คือเสียดายมาก เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ เราใช้เป็นบลูทูธ ไมค์บลูทูธเราไม่ได้เสียอะไรหรอก แต่ว่าเราพูดแรง เนี่ยมันอยู่ใกล้ปากเราอยู่ใกล้บลูทูธใช่ไหมล่ะ มันก็จะพูดแรง มันก็จะ เอาออกยากเหลือเกิน อุ๊ย ได้ละอันเนี้ย เห็นปะ อันนี้เป็นของครึ่งวงกลมนะ เราจะมาเอาของเต็มลูกกัน อืม เอานี่ก็ครึ่งเหมือนกันเหรอ อ้าว ตายแล้วไง ตายละ ตายละ อย่าบอกนะว่าครึ่งหมดเลยอะร้องไห้นะ ด้วยความที่ช่องฟิตแล้วมันย่อโห ช้อนหักค่ะ ตื่นมาก็ต้องใช้แรงเลยค่ะ ด้วยความที่ช่องฟิตเรามันเอียง นะ มันก็เลยแบบว่าทำให้น้ำแข็งบางลูกอะเป็นครึ่งซีกเท่านั้น ฉันต้องใส่น้ำเพิ่มป่ะเนี่ย ไม่เห็นจะยอมหยุดมันเลยน่ะ แป๊บนะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำเพิ่มก่อน ก่อนที่เมนูจะเละไปกว่านี้ เราหัดเรียนรู้และเอาผ้ามาด้วยเลย รู้จักเรียนรู้ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้นะ อือหือ ดูแต่ละอัน เละเป็นเสี่ยงๆ จบคลิปนี้เนี่ยเรียนรู้เลยว่า จบคลิปนี้เนี่ยเรียนรู้เลยว่า รู้จักพอในสิ่งที่ตนเองมี โอ้โห ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่ นี่คือสิ่งที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นวงกลมสวยเลย เนี่ย อันนี้สวยมาก ใส่ไปเลย ขออีกลูกหนึ่งขออีกลูก ขอลูกสวยๆ นี่ลูกนี้ลูกนี้ โอเค แค่นี้พอนะ เดี๋ยวมันใส่ไอเดี๋ยวมันใส่เอ่อโยเกิร์ตไม่ได้ หรือเราควรใส่โยเกิร์ตก่อน ทุกคนคิดว่ายังไงคะ อุ๊ย เอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวมันบิดเบี้ยวเป็นรูป ขอให้ฉีกไม่เหมือนเดิมนะ ครั้งแรก ครั้งที่แล้วฉีกอะฉีกไม่ออกเลยนะ ฉีกขึ้นหน้าเละเลย สวย คลิปนี้ยากกว่าคลิปที่แล้วอีก น่าเป็นเพราะว่าเอ่อ Milk ball ด้วยนะ ตั้งชื่อเลย Milk ball ได้แหละ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพสวยๆกัน